ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
รองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 4 ตรวจเยี่ยมกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนอำเภอเบตง สร้างขวัญกำลังใจแก่กำลังพลในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 445 ถนนสุขยางตำบลเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา พันตำรวจเอกสมชายศรีสอนยุทธ รองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 4 รักษาราชการแทน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมกำลังพลเจ้าหน้าที่ตชด.ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนด้านอำเภอเบตง ซึ่งมีพื้นที่ติดกับรัฐเปรักประเทศมาเลเซียค่ะ โดยมีพันตำรวจโทอรรถพลจินตาคม ผู้บังคับกองร้อยตชด.ที่ 445 ร้อยตำรวจเอกณัฐธีปัญจศิริวิทย์ ผู้บังคับกองร้อยหน่วยเฉพาะกิจตชด.ที่ 445 เจ้าหน้าที่ตชด.ให้การต้อนรับ และร่วมรับฟังบรรยายสรุปการปฏิบัติงานตามภารกิจ 5 ประการ และแผนป้องกันที่ตั้งตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาค่ะรวมไปถึงฟังบรรยายสรุปสถานการณ์และปัญหาต่างๆในการปฏิบัติงานในพื้นที่พร้อมมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้เจ้าหน้าที่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่กำลังพลในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ ด้านพันตำรวจเอกสมชายศรีสอนยุทธรองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 4 ได้ติดตามความมั่นคงตามแนวชายแดนในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอย่างพื้นที่อำเภอเบตงเป็นจำนวนมากเพื่ออำนวยความสะดวกและเตรียมพร้อมเรื่องการดูแลความปลอดภัยค่ะจึงได้มอบนโยบายในการปฏิบัติงานดำเนินการตามมาตรการควบคุมพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มงวดพร้อมเฝ้าตรวจและควบคุมพื้นที่ตามแนวชายแดนควบคุมบุคคลที่ผ่านเข้าออกตลอดแนวชายแดนเน้นการป้องกันปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายนอกจากนี้ค่ะขอให้เน้นการสร้างมวลชนกับประชาชนและแผนการป้องกันที่ตั้งพร้อมให้กำลังพลรักษาระเบียบวินัยความสามัคคีในหน่วยห้ามสร้างเงื่อนไขในพื้นที่ห้ามประมาทต่อสถานการณ์ให้กำลังพลทุกนายรักษาสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตให้เข้มแข็งและขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเสียสละและอดทนจนสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆทำภารกิจตามความมุ่งหมายของหน่วยและของประเทศชาติค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th